สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Joy Sophia Channel ค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานไม่ได้แบบว่า ออกมานั่งแต่งตัวแล้วก็พูดคุยกันนานนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงละยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ได้ชาหนึ่งแก้ว แล้วก็ขนมปัง ใส่กล้วยค่ะ มาทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ นานๆจะลงคลิปทีเนาะสองวันสามวันถึงจะลงที ไม่ค่อยมีเวลาค่ะเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งมันหนาวอากาศข้างนอกมันหนาวมันก็แบบว่า เราไม่ได้แบบ ทำคลิปวิดีโออะไรมากเนาะ นอกจากแบบว่าอยู่ที่ทำงานเวลาจะทำงานจอยก็ทำอาทิตย์ละสามวันอะไรอย่างเงี้ย เวลาทำงานบางทีก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอัดคลิปเนาะเพราะว่าบางทีลูกค้าก็เยอะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยแบบสะดวกเท่าไหร่อะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันต่อๆไปนะคะ ถึงจอยจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแต่จอยก็พยายามไปดูเพื่อนๆตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆแล้วก็ กลับไปดูคลิปให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆแบบว่า มีกำลังใจทำต่อไปเนาะ จอยก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆค่ะ ท้อเวลาท้อเวลาเหนื่อยจอยก็หยุด มีแรงก็ค่อยลุกขึ้นมาสู้ต่อเนาะ นั่นแหละค่ะ วันนี้อากาศก็ หิมะตกมาเมื่อคืนแล้วก็อากาศตอนนี้ก็ประมาณลบสี่องศาค่ะเมื่อเช้าเดินไปทาน้องหมาออกไปเดินออกกำลังกายก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ใส่เสื้อกันหนาวตัวหนาแล้วก็ เนาะ มาทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะเพื่อนๆมีกล้วยกับขนมปังวันนี้เป็นแบบ กึ่งไทยกึ่งฝรั่ง อืม ตอนแรกจอยอยากทานแพนเค้กแต่ว่า ขี้เกียจทำแป้ง ฝาก Facebook Fanpage ด้วยนะคะ เพื่อนๆ Facebook Fanpage ของจอยชื่อ จอยโซเฟีย แล้วก็แม่จอยน้องโซเฟียนะคะ วันนี้วันจันทร์ จะหยุดงาน ไม่ได้ไปขายของ น้องโซเฟียก็ไปโรงเรียน พี่แฟรงก์ก็ไปทำงาน ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะออกไปซื้อกับข้าวแล้วก็ ทำอาหารให้สองพ่อลูกเขากิน อร่อยค่ะ อากาศหนาวๆ ดื่มชาร้อนๆ มาคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆ จะฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง จอยโซเฟีย ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าเกิดทำ คลิปลงไปแล้วไม่มีคนดูจอยก็ไม่มีกำลังใจ ใครๆก็ไม่มีกำลังใจเนาะ เพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันก็อาจจะแบบก็คงจะเข้าใจกันนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็มาสวัสดีทักทายวันจันทร์นะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟทุกคนนะคะ